ในเรื่องของระลอกเมษายนนี้ซึ่งเราใช้เป็นแผ่นกราฟิกสีออกเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับ ในตั้งแต่ต้นเดือนมาก็เป็นตัวเลขยอดสะสม หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เดินเข้ามารับการรักษาในโรงพยาบาล เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ค้นหาเชิงรุกในชุมชน สี่พันสองร้อยหก คนนะครับ แล้วก็มาจากต่างประเทศ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าที่วงไว้ในสี เขียวนะครับ ภาคกลางครับ
นิชา
สี่พันห้าร้อย กว่าคน แล้วก็กรุงเทพมหานคร
อย่าโวยวาย
สี่พันเจ็ดสิบสอง สองส่วนนี้สองภาคนี้นะครับ ก็ เรียกว่าเกินครึ่งไปแล้วนะครับ คือ แปดพัน กว่านะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะได้เห็นนะครับภาพของการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้ตัวเลขจะมากกว่ายืนยันสะสมนี้ก็คือรายเก่าที่ยังนอนอยู่ในโรงพยาบาลจากระลอก ในเดือนของเดือนมกราธันวานะครับ ก็จะมาสะสมอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ฉีดวัคซีนไปแล้ว ห้าแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหก คนนะครับ หกรายนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ในวันหยุดก็เพิ่มขึ้นไปอีก สองพันแปด นะครับ มีเสียชีวิตเพิ่ม สอง คนครับ สีดำตรงนี้ ก็ทำให้ เสียชีวิตสะสมในระลอกนี้เป็น เจ็ด คนนะครับ แล้วเป็นรายที่ หนึ่งร้อย และก็ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ผมขออนุญาตรายงานระลอกใหม่เมษาเนี่ยเป็นรายที่ หก คือ ผู้ป่วยเป็นพระสงฆ์อายุ ห้าสิบสี่ ปี มีโรคประจำตัวคือ โรคไตเรื้อรังเบาหวานความดันโลหิตสูงนะครับ ขณะป่วยนี้อยู่ที่กรุงเทพมหานคร วันที่ สิบสอง เป็นวันที่ พระท่านมา ด้วยอาการเหนื่อยหอบหมดสติ เจ้าหน้าที่ก็รีบนำส่งโรงพยาบาล แพทย์ก็ทำคืนชีพก็คือ ซี พี อาร์ เนี่ยนะครับ ไม่ดีขึ้นเสียชีวิตเลยนะครับ ในวันเดียวกัน ก็ส่งตรวจ สารใน
อ้าว
การตรวจของอาร์
นิชาหน้าหมา
ที พี ซี อาร์ นะครับ ก็พบว่าติดเชื้อไวรัส
นิชานั่นแหละหน้าหมา
โควิดสิบเก้านะครับ ผลยืนยันในวันนั้นเลยนะครับ
นิชานั่นแหละหน้าหมา
รายที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เป็นผู้ป่วยหญิงไทยอายุ หกสิบ ปี
ใช่
โรคประจำตัวคือ เอส แอล อี นะครับ แล้วก็รูมาตอยด์แล้วก็โรคไตเรื้อรัง
ดาดา ดิ่ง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 
ขณะป่วยอยู่กรุงเทพมหานคร
ดิ่ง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  มัดผมไหม
วันที่ ห้าเมษายนมีอาการไข้
นิชานั่นแหละหน้าหมา
หายใจลำบาก
อ้าว
สิบสอง อาการไม่ดีขึ้นนะครับ ก็ไปรับการรักษาในโรงพยาบาล
นิชานั่นแหละหน้าหมา
ก็มีการเอ็กซเรย์พบว่ามีปอด
เออ
พี่บอสว่าหนูอะ
อักเสบ แล้วก็ พบว่ามีผล
เออ
ป่วยยืนยันว่าเป็น
นิชาหน้าหมา
ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ วันที่
โอ้แม่เจ็บนะแม่เจ็บนะ
สิบเจ็ดนะครับ ผ่านมาประมาณสี่ห้าวันห้าวันเนี่ยนะครับ
นิชาหน้าหมา
อาการแย่ลงไม่ตอบสนองต่อการรักษา
อย่าป้าหน้าหมา
แล้วก็เสียชีวิตลงนะครับ
บอกสิเด็ก
ก็ขอแสดงความเสียใจ
อ้าว
นิชาหน้าหมา
กับครอบครัวของทั้งสองท่านนี้ด้วยนะครับ
พี่บอสว่าไง โอ้โห
มีสองรายที่มาจากต่างประเทศคือปากีสถานและแคนาดานะครับ
พี่บอสว่าแม่ลูก
เป็นชาวปากีสถานหนึ่งท่านแล้วก็
นิชาพี่บอสว่าแม่
สัญชาติไทยเป็นพนักงานอาหารอีกหนึ่งนะครับ
เอออืม
ก็ได้เข้าอยู่ใน
มาว่าแม่นะ
เอส คิว และ เอ เอส คิว นะครับ
อย่ามาว่าแม่นะ
ผมมาดูตาราง scoreboard นะครับ ที่เรารายงานวันนี้ขอเจาะลงไปที่
อืมพี่บอสว่าแม่น่ะ
หก จังหวัดแรกนะครับ ขวามือนะครับ
แกะได้แล้วไง
ในช่องวันที่สิบแปดที่เป็นสี